สวัสดีครับผม พบกับผมนะครับเนตยามาฮ่านะครับ หลังจากที่เราได้ไปสัมผัสนะครับการขับขี่ New Yamaha AEROX นะครับมาแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนะครับฟังก์ชันต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามานะครับในส่วนของ Yamaha AEROX คันใหม่ของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับแบบ Full LED นะครับ ให้แสงสว่างบอกตัวเลขได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เวลาขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับสวยงามมากนะครับ รวมทั้งไฟหน้านะครับแบบ Full LED เหมือนกันนะครับ ไฟหน้า ให้ความสว่างกลางคืนนะครับแบบชัดเจนนะครับ พร้อม Daytime นะครับ Riding Light นะครับตัวนี้นะครับเป็นไฟ Daylight นะครับที่มองเห็นชัดเจนนะครับ ตอนเปิดสวิตช์กุญแจในตอนกลางวันและกลางคืนนะครับ สวยงามหล่อเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับ รวมทั้งไฟท้ายที่เป็น LED นะครับ สว่างจัดจ้านนะครับ เบรกปุ๊บอยู่เชียงใหม่อยู่ลำพูนเห็นชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ พร้อมทั้งนะครับ smart function ต่างๆนะครับที่เข้ามาในการใช้งานของรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับที่เก็บของขนาดใหญ่นะครับ 25 ลิตรเลยทีเดียวนะครับ นี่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  15 ลิตรนะครับ กว้างขวางครับ กว้างขวางนะครับ สามารถใส่หมวกกันน็อกได้นะครับ1ใบแบบเต็มๆเลยนะครับ รวมทั้งถังน้ำมันนะครับที่ให้มาใหญ่กว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้เราจะจุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตร 5.5 ลิตรนะครับ แล้วก็ระบบกุญแจอัจฉริยะนะครับ นี่นะครับนี่ keyless smart keyless นะครับที่ ค้นหารถได้นะครับ ประมาณ 20 เมตรนะครับ ไม่เกินนะครับ ตัวนี้จะมีเสียงแล้วก็มีไฟ ได้ไม่เกิน 20 เมตรนะครับ ตัวนี้พร้อมทั้งนะครับ ช่องเสียบชาร์จแบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ด้านในตัวนี้นะครับ ที่บอกไปแล้วนะครับ ก็จะมี ฟังก์ชันต่างๆ เพิ่มเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sport Riding นะครับ Performance นะครับที่มาคู่กับ สมาร์ทโฟนของเรานะครับ ใน Y-Connect นะครับหรือว่าจะเป็นระบบเบรกหน้า ABS นะครับเพิ่มเข้ามา ในส่วนของตัวท็อปนะครับตัวท็อปก็จะมีระบบเบรก ABS นะครับ แล้วก็จะมีขนาดยาง หน้ากว้างนะครับถึง 140 เซนเลยนะครับยางหน้าใหญ่นะครับล้อแม็กขนาด 14 นิ้วนะครับตัวนี้ ขนาด 14 นิ้วสามารถ ใส่ยางหน้ากว้างแล้วก็ทำให้เราขับขี่นะครับคล่องตัวมากขึ้นนะครับใน curve หรือว่าในโค้งกว้างหรือว่าโค้งแคบนะครับ รวมทั้งระบบกันสะเทือนสั่นสะเทือนตัวนี้นะครับที่เป็น นี่ครับ ระบบโช้คอัพแบบ มี sub tank นะครับทำให้มีห้องเก็บน้ำมันเยอะขึ้นนะครับทำให้ระบบโช้คอัพของเราเนี่ย ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะ แป้งโกะยามาฮ่านะคะ หลังจากที่แป้งโกะไปขับรถทดสอบขับขี่รถคันนี้มาเนาะที่ขึ้นไปดอยปุยนะคะ กับพี่เนทเนาะ เราจะมาพูดถึงจุดเด่นของรถคันนี้นะคะจุดเด่นที่หนึ่งเลยก็คือเครื่องยนต์ 155 cc นะคะ ระบบวาล์วแปรผัน VVA เนาะแล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายแบบ Full LED เลยเนาะค่ะแล้วก็มีระบบ traction control เนาะก็คือป้องกันสะบัดหรือว่าล้อปัดนั่นเองนะคะ แล้วก็มีระบบ เครื่องยนต์นะคะ Stop Start System ก็คือตรงนี้นี่เอง ก็คือรถดับอัตโนมัติตอนที่เราจอดไฟแดงนะคะ แล้วก็มีถังน้ำมันค่ะ ถังน้ำมันกว้าง 1.7 ลิตร แล้วก็กุญแจอัจฉริยะค่ะ แล้วก็ระบบโช้คค่ะ ปรับได้ 2 ระดับเลย แล้วก็ระบบ ABS แล้วก็ Y-Connect ค่ะ
ผู้นำ automatic ต้องยามาฮ่า